ที่พี่สัมภาษณ์คนอื่นอยู่
ค่ะ
อยู่ๆก็เหมือนมีย่าบาหยันเข้าพวกนาง นางเกลี้ยงถามว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ดูรูปพวกแกสองคนในมือถือ
น่ารักมาก
ขนาดนั้นอะ
นี่ดูเคสดูดูที่เคส โอ้โห
ใช่ ซึ่งอันนั้นอะไม่ใช่เป็นเคสรูปน้องนะ แต่เป็นโทรศัพท์มือถือของน้องอีขี้ขโมย ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะพี่วันขามั่นใจว่าหลายคนเนี่ยรู้จักทั้ง
อ่ะ
4 คนเป็นอย่างดีแล้ว แต่ว่าวันนี้แนะนำตัวกันหน่อยละกันเริ่มจากเอ่อบ่าวสาวทางฝั่งซ้ายก่อนละกันค่ะ
อ่ะ อ่ะเริ่มเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน
โอ้โห คอจะแตกนะครับตอนนี้ ขอบคุณมากนะครับ ผมจิมมี่นะครับ จิมมี่คนนี้คนดีคนเดิมนี่แหละครับ สวัสดีครับ
ครับ คนต่อไปจะเอาเป็นฝ่ายของเจ้าสาวกันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ อย่างนี้ได้ปะ
อ่ะ
คุณจะมาน่ารักตรงนี้ไม่ได้ คุณน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ ทอมมี่ค่ะ
โอ้ยมันมันเกินไปอ่ะ มันเกินไป
น่ารัก
อ่ะเป็นฝ่ายแบบว่าคู่รักคู่แรกไปแล้ว ต่อไปคู่ที่กำลังเข้าสู่พิธีหมั้นกันบ้างค่ะป่ะ
พี่ครับ อันนี้มั่นแล้วเหรอครับ ยังไม่ได้คบกันเลยนะครับ
งั้น งั้นถามคำเดียว งั้นถามคำเดียว อยากไหม อยากคบไหม
ถ้าตอบว่าอยากจะเป็นไปได้ป่ะครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะเป็นไปได้ไหม อย่ามามองหน้าพี่ ไปมองหน้าคนข้างๆค่ะ อ่ะอ่ะงั้นคำถามของเราไม่มีต้นตอนะ ไม่ได้เอามาจากไหนมาก่อนคำถามคือเป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นไปได้พยักหน้า ถ้าเป็นไปไม่ได้ อยู่เฉยๆ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว มือถือพร้อมนะ เป็นไปได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
ไม่ให้ผมได้พูดเลยอ่ะ
อ่ะอยากอยากเอาอย่างนี้ ให้พูดได้ แต่พูดแค่คำเดียวคือคำว่า รักนะ แต่พูดไหม อยากพูดไหมไอยเอาแล้ว เอาแล้ว เร็วเร็วเร็ว
รักนะครับ
เราควรไปอยู่ตรงไหนดี
อยู่ไหนดี
ตรงนี้คือแบบว่าเห็นไกลๆใช่ไหมผมเห็นแค่นี้
เห็นตรงนี้โค้ชโค้ชตรงนี้เลย
เห็นตรงนี้ตรงนี้ เอาล่ะมา
เหมือนคนแกล้งผมอะตอนนี้
ค่ะ
ทั้งสองคู่ค่ะ มาจากเรื่องไหนอะไรกันบ้างแนะนำตัวกันหน่อยจ้ามา
ค่ะ
ตัวละครตัวละคร
ครับผมผมจิมมี่นะฮะ ก็อยู่ในเรื่องพี่เจตคนกลางนะครับ เล่นเป็นน้องไม้ครับ
ครับผม
ครับ ผมทอมมี่นะครับผมรับบทเป็นพี่เจตครับ
ครับ แล้วแล้วในเรื่องเนี่ยเอออยากรู้ว่าการที่เล่นพี่เล่นเป็นพี่เจตและเป็นแฟนกับน้องไม้เนี่ยยากไหมคะ
เอ้าในเรื่องพี่เจตเป็นแฟนกับน้องไม้เหรอครับ
อยากรู้ไงอยากเอ้าอ๋อ
อ๋อ
มันแค่นอกเรื่องที่เป็นแฟนกัน
เฮ้ยคุณคุณโอ้ไม่อ๋อ
JimmyTommy เราเจอกี่รอบแกหนีฉันไม่พ้นหรอก
เราเจอกัน เราเจอกันทุกงานจริง
ทุกงานจริง
ๆนะ
ๆ
ใช่เอ้ยแต่วันนี้คิดถึงมากเลยนะครับ
จริงหรือเปล่าหุยบ้า
ครับคิดถึง
อ๋ออ๋อ
อ๋อ คิดถึงพี่ฟ้าคิดถึงพี่ฟ้าครับ คิดถึงมาก
โอเค โอเค แต่มือจับทอมมี่เนาะ มือจับทอมมี่ อ่ะ แล้วสองท่านนี้ล่ะคะ
อ่าสวัสดีครับผมเจมส์นะครับรับบทเป็นเอื้อในยาลิกาอนนท์นะครับสวัสดี
อ่า อ่ะ เราอย่ายอมแพ้เขามา
โอเคโอเค มา
ก็สวัสดีครับเนทนะครับ รับบทเป็นพี่คิงครับผม
เออ
ครับ พี่คิง พี่คิงอ่ะ ของน้องเอื้อด้วยนะครับผม ไม่ไม่เพราะว่าจะเป็นของน้องไม้หรือว่าของพี่เจนไม่ได้ ต้องเป็นของน้องเอื้อคนเดียวครับผม
เออ งั้น งั้นก็พูดสั้นๆว่าขอโทษนะครับ เขาเป็นของผมก็ได้นะ
มันยังพูดไม่ได้พี่ เพราะว่าในซีรีส์เขาเล่นตัวอยู่
ไม่ไม่ที่เขาพูดยังไม่ได้เพราะแม่เอ่อเพราะแม่ผมยังไม่อนุญาตให้คุณเรียกว่าแม่ไง
คุณรู้ได้ไง แม่แม่คุณอาจจะ message มาหาผมก็ได้
เอางี้ทุกคนค่ะขอความร่วมมือหน่อย
แม่แม่ผมแม่ผม
อย่าเพิ่งถ่ายรูปได้ไหม เพราะว่าเป็นเรื่องของคนในครอบครัวค่ะ ขอโทษจริงๆเก็บโทรศัพท์ไว้ก่อนแป๊บนึงนะคะเราเลยเลยแป๊บนึงนะ พี่สไปร์
ค่ะ
หล่อนยังมีชีวิตอยู่ปะวะ
ยืนเขินอ่ะ
ขอโทษนะ
สวัสดีค่ะ
มึงยืนเป็นแม่ย่านางเลยอะไม่ไม่คุยกับน้องเขินใช่ไหม
ยืนเขินอยู่
สาววายเต็มตัวนะเราอะ
ยืนเขินแล้วก็ยืนน้อยใจในความดังของไมค์ด้วย กับเสียงที่มีได้แค่นี้จริงๆ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ใช้สู้เสียงกรี๊ดไม่ได้จริง
แต่เมื่อกี้บอกเลยว่าเป็นไงเจอน้องสองคนพอบอกแล้วว่าคู่นี้น่ารักมาก
ๆน่ารักทั้งคู่ อยากไปติดตามอยากไปดูแล้วว่าค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ไหมใช่ไหมเอาล่ะมางั้นถือว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยก็วันนี้ก็แขกผู้มีเกียรติก็ก็มากันครบแล้วอะเนาะ
ค่ะ
ทักทายครับทักทายแบบ
ทักทายทักทายทักทาย
แฟนๆน่ารักมากเลยค่ะ
จริงจริงจริงบางคนเสียงกรี๊ดแหบมากนะคะ เริ่มเริ่มจะสามารถร้องเพลงแตงโมตลาดได้เพราะแล้วนะคะ ตอนนี้
ดิฉันดิฉันค่ะเสียงดิฉันแหบมาก
พวกเราเหรอพวกเราเหรอ งั้นเอางี้ดีกว่าใครไหนก็แขกผู้มีเกียรติก็มาร่วมงานมงคลสมรสวันนี้กันเยอะแล้ว ปกติแล้วเนี่ยตอนจบจะมีการแบบว่าให้บ่าวสาวจูบกันได้
ค่ะ แต่ของเรานั้น
แต่ของเราเนี่ยเอาเป็นว่า อย่าเลยเก็บไว้ดูในซีรีส์ดีกว่างั้น
อ่า
เราให้บ่าวสาวเนี่ยฝากผลงานเรื่องของตัวเองกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
มาเอาที่บ่าวสาวคู่แรกก่อนดีกว่าฮะ เราใช้คำว่าบ่าวสาวไปทั้งงานเลยตอนนี้ มาฮะน้องก็บอกว่างวดนี้ 64 ให้ซื้อด้วยนะฮะ น้องก็กระซิบเรื่องหวยกันด้านหลัง
กำลังกระซิบกันอยู่
โอเค
มีอะไรบอกผมบ้าง
ไม่แล้วส่วนสูงของ JimmyTommy อ่ะมันถูกต้องทั้งหมดเนาะส่วนสูงเขาว่ามันแบบ เอาตรงนะ ชอบอยากพูดคำหยาบเยอะๆอะแบบ มันชอบมากมันแบบ แต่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 ตัวเท่ากันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ดีใช่ไหมคะ
อ่ะคุณ โชว์เขาหน่อย
เอาไง
เอาล่ะรบกวนทีมงานนะคะ
เอาไงเนี่ย ค่ะ
เปลี่ยน CG ด้านหลังเป็นงานแฟนมีตของน้องได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่า เอามา จริงจังแล้วฝากผลงานหน่อยค่ะทั้งสองทั้งสองทั้งสองคู่
ค่ะ
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะ ฝากไว้ด้วยนะฮะ โทษทีฝากไว้ด้วยนะฮะกับเรื่องพี่เจตคนกลางนะครับใช่
ครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมกับพี่ทอมมี่ก็จะมีซีรีส์ต่อจากพี่เจตคนกลางอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อตัวย่อว่า P S นะครับ
ใช่แล้วครับ นักแสดงนำนะครับก็คือมี JimmyTommy ครับ มีเลโอไต่ด้วยนะฮะ แล้วก็พูดได้เลยว่าอีกสองคนนี่คือ ถ้าได้ยินชื่อแล้วคือมีรอยยิ้มแน่นอน
ตัวจี๊ดแน่นอนนะครับ อีกสองคนก็คือ
พี่ป๊อปปี้ครับ
อ๋อ
แล้วเขาจะมีคู่แล้วนะ เขาคู่กับ
พูดได้พูดเลยค่ะ เขาพูดไปแล้วเขาพูดไปแล้ว
พี่เอมตามใจตุ๊ดฮะ รับรองสองคู่หูนี่คืออืม่
ใช
ท้องแข็งแน่นอน
ครับผมนั่นแหละเดี๋ยวอดทนรอกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะ แต่ว่าแน่นอนว่าหลังจากที่พี่เจตออกมาแล้วเนี่ย จะต้องมีซีรีส์เรื่อง
อย่าเล่นกับอนนท์ครับ
เออ
ก็ยังไงก็ฝากเอื้อที่เป็นเพื่อนของเจดแล้วก็เป็นเพื่อน ของคุณ
ใช่ครับ เพื่อนสนิทของพี่คิง
ไม่ไม่พูดว่าเป็นเพื่อนอะถามเขาหรือยัง เขาอยากจะเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า
เออคุณอยากเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เพื่อน
ไม่เขาเขาถามผม
ไม่คือถ้าถามผมก็อยากเป็นมากกว่าเพื่อนแหละ เป็นพี่น้องไงครับ พี่น้องพี่น้องกัน
อยาก
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
อยากจะบอกจะบอกเนี่ยว่าอย่าพูดไปเรื่อย ล่าสุดผู้ชายที่จีบพี่สไปซ์บอกว่าอยากเป็นมากกับเพื่อน พี่สไปซ์เป็นพ่อให้เลยนะคะ
ว่าเป็นคุณปู่ เป็นคุณปู่แล้วกัน
เป็นคุณปู่เหรอ คุณปู่เหรอ
ค่ะ
ก็ฝากนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องแรกนะคะของคู่แรกเรื่องสองเรื่องสองนะครับเพราะงั้นแล้วใครก็ตามว่าไม่ว่าจะชอบ
ค่ะ
JimmyTommy นะคะหรือว่าจะเป็น NetJemes ก็สามารถติดตามผลงานน้องๆกันได้นะอ่ะขอเสียงจะพูดอะไรเอ่ย
อ๋อเดี๋ยวขอขอไฟอีกเรื่องหนึ่งครับผม
ยังไงคะคุณ
ก็
ค่ะ
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับ คืนนี้นะครับผม ครับผม EP 8 นะครับช่วยกันปั่นเทรนกันด้วยนะครับ ทุกคนนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ผมบอกเลยนะครับ ผู้จัดการผมบอกว่า EP 8นี่เดือดมาก ๆ นะ
โอ้ยตายแล้ว
ได้เดือดเดือด
ต้องรอดูนะ
ขนลุก
มาก เดือดมากแบบ
คือบอกเลยว่า EP 8เนี่ยเดือดมากเพราะว่าเปิดมาปุ๊บน้องต้มมาม่าเลยนะคะ
เดี๋ยวน้องจะลงไปเล่นเกมด้วย
เอาล่ะเอาล่ะอ่ะมา
นะฮะเดี๋ยวไปติดตามกันได้ตามซุ้มเกมต่างๆเหล่านี้นะคะ
งั้น ถูกต้องค่ะ
ครับ
เลเซอร์เกมตักไข่ปลาโป่ง เดี๋ยวลงไปใกล้ชิดไปเห็นน้องๆ แบบระยะประชิดได้เลยนะคะ แต่ระยิมรักษาระยะห่างด้วยนะ
เพราะงั้นแล้วขอบคุณน้องๆกันมาก ขอเสียงให้กับจิมมี่ทอม
ครับผม
ค่ะ
มี่และเน็ตเจมส์กันหน่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณครับ
ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ
อ่ะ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 เริ่มขยับขยายกันก่อนตามเมนต่อไปใครเมนของ.
อ่ะ อ่ะ ไป